หุนยังปาหุยังสังฆเตเสนะโสตินานัสตุปัตตวาสเปโรคาอุปสเมนตุเต หิริโอตปะสัมปันนาสุขธรรมะ สมาหิตาสันโตสัพพุริสาโลเกเทวะธรรมาติวุจจะเรสันติปะกาอปัตตนาสันติปะทาอวัญจนามาตาปิตาเจนิกัตตาสตเวทะปฏิกมังปฏิกมะอโรคยปรมาลาภาสันตุติปรมัง วิสาสา วิสาสาปรมายตินิพพานังปรมังสุขังอัตตานานิอัตตานาติยะสุตังสุวรรณพรหมกันตวานะโสตลังมหิติกามะสะเมจะวิทะหิตวะ พระมจาลังอะสเตสะยุงตินอินตาทะโยจะเตโยพระมโลเก ปราปะจะไมหังสะจายะปุญญังหิ วะตะละลันตุสัพเพทามหาปรุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินางโกเรตุปารณีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัตินะโหตุสัพพะทาพุทโธมังคลสัมพุทโธสัมพุทโธมังคลพุทธโมพุทธมังคลมากัมมะสัพพะทุกขาว่ามุจจเลธัมโมมังคลสัมพุทโธธัมมิโตพุทธโสอนุธรรมมังคลมากัมมะสัพพะพยาปมุจจเลสังโฆมังคลสัมพุทโธทักขินโยอนุตตโรสังฆมังคลมากัมมะสัพพะโลกาปมุจจเลนะทิเนสะอัญญังพุทโธเมสารนังวาระเอเตนะสัจวัตินะโหตุเตชยมังคลังนะติเมสารนายังธัมโมเมสารนังวาระเอเตนะสัจวัตินะโหตุเตชยมังคลังนะติเมสารนังยังสังโฆ เม สังฆโฆเมสารนังวาระเอเตนะสัจวัตินะ โหตุเตชยมังคลังเมื่อมหาอานันทะเถระเจ้าได้เฮียนแล้วเล่าเสียงไฟก็เสกเป่าใส่ยังน้ำในบาตรแล้วก็เอาศาสตร์ไปทั่วนครใจอันว่าผีปีศาจจังไรอยากจ้ากับตังเคราะห์และอุบัติ กากาลีอันเป็นของก็ดีจ้าถอยก็พลาดร้อยหายไปพระญาติจังไรด้วยภัยแห่งคนน้อยใหญ่ยิ่งใจ ก็กลับหายบ่จ้าฝนก็ตกลงทั่วนาดินดานเจ้าเมืองก็ได้สุขเจยบานข้ามเจ้าก็โดยเตจะแห่งคุณพระพุทธเจ้ามาฝ่ายก็จึงได้พ้นจากตังทุกโทษสู่ประการแล้วนาอันว่าธรรมพุทธคุณสังฆะโลกนี้นาบังเกิดดับยังบาปกรรม อันบังเกิดแต่ก่อนมาหากยังสัพพะทุกนานาอันจ้าถอยอันจังมาบังเกิดแก่ คนใหญ่น้อยยิ่งใจลำงับเสียยังอนทการทั้งหลายอันมัวมืด คือได้ห้ามเสียยังภัยยะอันล้ำเลือดคือราหูเกตเลิศวิเศษสาวเจ็ดตัวจ้างฟ้ามัวฮือใดเป็นโจลาอันจ้างฟ้าฮืออินทรีวินาศฮือลำงับยังนักขัตตาเลิกอาจฮือเป็นโจร อันจักกะทำผันผวนบังเกิดแต่อาทิตย์จันทร์อาการพุธพระศุกร์เสาร์อันควรเก่าฮือได้แคล้วคลาดนีนาจากอาญาฮือลำงับนักขัดราหูอันจันปาเหือไปจูต้องโลดราชตันตะกำโซตวดทวนเหล็กจองจำน้อยใหญ่อย่าได้มาถูกต้องแก่คนหน้าและสัตว์ทั้งหลายกับตังอาสูรกาย ผีปีศาจญาติให้ฮือได้ลาลาดท้ายไปปันดังยักษ์พันอันอยากจะกระทำน้องตังโมเสนาของอันจะกะทำได้ฮือลำงับเสียยังสัตว์ตัวให้คือจ้างม้าเสือหมีหมาหมู จะเคและมังกรงูเงือกหงอนสับวะว่าสัตว์ไล่ก็บอกมากะทำให้แก่เราได้ และห้ามเสียยังคนสมสอพารุสะวาจาน้อยคอยจ้าห้ามเสียยังโมโจรราคะนองอันจักมาคองจริงเอาเข้าของเงินคำฮือได้ห้ามเสียยังตันตะกำเจ้าพญาอันจักมาครอบงำฮือได้ชิบหายฮือลำงับเสียยังไม่ท้อนก้อนดินทราย โซตวนเล็กและเครื่องคาฮือได้ห้ามเสียยังโมหะอันถอยจ้าคิ้วโหด ตัณหาโลภร้ายราคะนองลำงับเสียยังทรัพย์ของเครื่องคาอาวุธตังมวลนา อันจักมาเบียดเบียนยังคนและสัตว์ทั้งหลายฮือได้ชิบหายไปนั่นแหละอันหนึ่งฮือได้ห้ามเสียยังวาทะภัยอุทกะภัยอัคคีภัยสัพพะภัยยะ ฮือลำงับเสียยังนาไม้ปืนผาปืนไฟมอกหน้าขังผงไฟหายลมหายอันบุกบุญแผ่นดินออกมาที่ฮือได้ชิบหาย คือลำงับยังอาวุธทั้งหลายคือหอกดาบมีดสุยขวานฟ้ามีดพระหือคือสัตว์โลกาได้ชิบหายไปนั่นแหละคือได้ห้ามเสียยังพิษม้วนสารตู้รองสัพพะของอันคมแฝงใส่ฮือใดวินาศฮือลำงับเสียยังโครงพลายไล่และบ่วงบาดห้าประการ คือใดอันตรธานหายไปอันว่าสัพพะภัยทั้งหลายก็บอกมาบังเกิดแก่ตัวเฮาสักเมื่อแล สัพพะเคราะห์สัพพะภัยสัพพะจังไรน้อยใหญ่ก็บ่มาถูกต้องใส่ยังตนตัว หอเฮือนที่อยู่ที่กินแห่งเฮาสักเมื่อแล จักได้สุขเมื่ออยู่เมื่อไปสุขสำราญบันใจข้ามเจ้ามีอายุมันยืนยาวร้อยสาวพวกเขาวัดสาบ่ไกลกลาพรากร้อยจู้ใหญ่น้อยใจหญิงและนา นี่ที่ตังกิยาอันกล่าวแก่ยังพุทธสัง หะโลกังก็บังคมสมเด็จสาเด็จแล้วตอนนี้กันแล้ว
สาธุ ต่อไปก็จะได้ กล่าวคำถวายนะครับ ทั้งหมดนะครับที่ เจ้าภาพ นี้ก่อน
เวลามีนะ
ลงหัวเลยลงหัวเลยแล้วต้องใส่หัวนะ
เอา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 คุยกัน
อ่าเรียบร้อยทุกอย่างเนาะพอปัจจัยกันเรียบร้อยแล้ว ข้าวสารนี่ก็เก็บไว้เลย ข้าวสารเก็บไว้ในเฮียน เอาไปเอาไปไว้ในเฮียน เอาไป ไปวางเนาะ หมดหมดเอาไว้ในเฮียน ข้าวสารเนาะไว้ในเฮียน
พร้อมกันเลยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ และครอบครัว ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ครับให้ ถวายนะครับหรือว่าให้องค์กรนะครับถวายพระพุทธก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ถวายพระเทพที่เอาทำครับ ครับ เอาถวายนะ โอเคเอาแล้วก็ช่วยกันเลยตั้งเอาช่วยกันเนาะเข้าไปช่วยกันเลย โอเค เดี๋ยวขึ้นเอา เอา เอาไปเอาทุก เออเอาคนละลูก
อ่าน้ำยามาแจกกันเด้อ เดี๋ยวพระสงฆ์จะได้อนุโมทนาแล้วก็ นึกในใจเนอะ เจ้ากรรมนายเวรปู่ย่าตายายพ่อแม่ก็ดีนอนเนี่ยได้ขึ้นบ้านใหม่เป็นสิริมงคล กับตนกับตัวของเจ้าหอเจ้าเรือนและท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมงานวันนี้ตัวนอก ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปาราณโสยะถามณิโชติรโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอาภิยติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาเสเตสนิจังโวทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันตันติอายุวันโน สุขัง พาลังพุทโธปะระโทเทโนวันโทปฏิภาณโทสุขันตาตาเมตาเวสุขังโสอธิตาสติอายุภะคะวะปะระวันนังสุขังจะปฏิภาณโทติ อายุยาสวะโหติยาทยาโสปปัสสติ ติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆ โนภาเวนัสทาโสติภาวันตุเต ยันโต
ติยาโมเลสักยานังนันติวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหติจยาสุติย